คนดูก็อาจจะเห็นแล้วนะเข้ามาเมืองนี้เข้ามาตอนแรกตอนนารูโตะเซตแรกนะคนดูก็คือเซตนารูโตะโอ้โหยังไม่หมดอีกแป๊บหนึ่งหืมกูจะกำลังจะเข้ารีวิวเลยข้างหน้าเหมือนจะมีครับขออนุญาตไปเล่นแป๊บหนึ่งครับโหยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับคนดูยังไม่หมดนะ ขออนุญาตเล่นก่อน หลับไหมครับ เรียบร้อยครับผม ซึ่งเมืองนี้ผมบอกเลยนะครับว่ามัน มันเปลี่ยนไปเยอะนะเหมือนโดนอุกกาบาตลงนะอ่ะชิ้นของต่อมาที่ผมจะได้รีวิวนะครับคนดูก็คือนี่เป็นนกหันษานะคนดูเหมือนเป็นระเบิดนกเหมือนหรือว่าเป็นโดรนนะครับคนดูซึ่งเราสามารถบินและก็โจมตีใส่ศัตรูได้ซึ่งจะสร้าง damage นะครับโดยการระเบิดนะครับดู อ่าระเบิดคือการกดยิงปกตินะครับคนดูซึ่งตัวเราก็จะอยู่เฉยๆนะอืมประมาณนี้นะครับสำหรับนกอินทรีนกนางแอ่นนกขาวจั๊วนะครับขอตั้งชื่อนกนี้ว่านกนางแอ่นละกันนะครับต่อมานะครับคนดูเหมือนจะเห็นเดี๋ยวลองดู minimap ดูนะคนดู minimap เนี่ยคนดูอาจจะเห็นไหมลูกลูกอะไรเนี่ยลูกไข่เหมือนลูกลูกไข่หมาอะไรเนี่ยคือจริงๆแล้วนะครับ